สวัสดีครับ วันนี้นุนิวก็จะมาทำ challenge เพลงนี้มีเรื่องเล่า
เดี๋ยวจะให้นุนิวนะคะสุ่มเพลงมาทั้งหมดสามเพลง แล้วก็ให้เล่าเรื่องหนึ่งเรื่องที่คิดว่าแฟนคลับยังไม่เคยรู้กับเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟังกัน
อืม
เอาไหมเอ่ย
ไม่ค่อยครับ แต่พร้อมก็ได้ครับ ขอเบอร์อุปกรณ์เลยครับ เราจะสุ่มได้เพลงอะไรล่ะไหนลองดูซิในนี้จะมีแต่เพลงเราทั้งหมดเลยนะเนี่ยหมอนอิงโอ้หมอนอิงวันถ่าย เอ็ม วี เป็นวันที่ถ่ายโหดมากถ่ายตั้งแต่แบบช่วงเช้ายันเสร็จตีอะไรก็ไม่รู้ครับวนมาอีกรอบหนึ่งจนจะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว เพราะว่าต้องใช้แบบ ซี จี เยอะต้องเซตเยอะเซตฉากสวยมากเป็นซิงเกิลแรกของนุนิวด้วยครับเลยต้องจัดเต็มก็ออกมาสวยงามตามท้องเรื่องครับ เอาล่ะเพลงต่อไป How you feel นานมาก How you feel มีอะไรที่ทุกคนยังไม่รู้ล่ะ อืม เป็นเพลงแรกๆที่ผมอัดกับพี่แอมเลย เพราะว่านานมากแล้ว ตอนอัดเพลงก็นึกถึงเฮียเหลียนครับ เพราะว่าเราเป็นหนูเกื้อไง เป็นเพลงที่บอกความรู้สึกของหนูเกื้อที่มีต่อเฮียเหลียนที่อยากได้ยินคำว่ารักอะได้ไหม นั่นแหละครับ เราต้องนึกถึงหน้าเขามันก็เศร้าเลย อิน เพลงสุดท้าย เอ๊ะ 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 เอ๊ะยังไง เอ๊ะ มีอะไรเล่า เอ๊ะ เอ๊ะ วันนั้นวันถ่าย เอ็ม วี เราถ่ายกับแมวด้วย น้องชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ครับ แต่น้องตัวสีขาว แล้วเราก็เล่นกับน้องด้วย ถึงน้องอาจจะนิ่งๆ น้องเป็นงานไง น้องอาจจะดูนิ่งๆ พอเราเข้าไปเล่นด้วยน้องก็อาจจะมีเล่นด้วยนิดหน่อยแต่นิ่งๆ ไม่ได้แบบขี้หงุดหงิดเหมือนแมวที่เราเลี้ยงไง
แมวเราขี้หงุดหงิดเหรอ
ก็ขี้หงุดหงิดอยู่ครับ ก็ไม่รู้หงุดหงิดอะไรเนี่ย สมมติมันนอนก้มหน้าอยู่ พอเราเดินมาตรงหน้าปุ๊บเงยหน้าเป็นทำหน้าอย่างนี้ ขึ้นมาด้วยสายตาแบบนี้ก่อนเลยก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน ไม่รู้ว่าหงุดหงิดใครมาแต่ตาอย่างนี้ตลอดเลยเนี่ยจะหนีไปเลี้ยงแมวตัวอื่นแล้วนะดูลายรักเจ้าของหน่อย จบแล้วครับ นี่ก็เป็นเรื่องเล่าสั้นๆ ที่ก็ไม่รู้ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วหรือเปล่าครับ แต่ว่าอยากจะเล่านะครับของเพลงทั้งสามเพลงเมื่อกี้ที่ผมได้เล่าไปสามเพลงเมื่อกี้ทุกคนจะได้ไปฟังในคอนเสิร์ตหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปรอฟังที่คอนเสิร์ตนะครับรอดูนะว่าผมจะร้องเพลงเมื่อกี้หรือเปล่าหรือว่าจะร้องเพลงอื่นด้วยอาจจะได้ร้องเพลงที่ไม่เคยร้องที่ไหนก็ได้นะ